บสวัสดีลูกค้าลูกเพจทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม iCar เรามา อัปเดตนะฮะรถเข้าใหม่กันนะครับผมแล้วก็นี่ตัวแรเลยนะครับผม ลงคลิปตอนตอนที่รถเพิ่งมาถึงนะแบบว่าฝุ่นยังเกาะอยู่เนี่ยคือ แชท ต้องบอกว่าแชทระเบิดเลยนะครับผมอ่ามีแต่คนทักมาถามเลยนะครับผมอ่า ก็อันนี้ ล้างเช็ดล้างทำความสะอาด เรียบร้อยเนาะก็วันนี้ก็ได้โอกาสเอามาไลฟ์สดให้ลูกค้ากันนะครับผมอ่า อันนี้นะครับผมเราอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะลูกค้าเป็นตัว Platinum นะครับผม
ไม่ใช่ดีแม็ก วีโก้
เอา
ไม่วีโก้
เป็นไหม ลืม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  วีโก้
โก้สามจุดศูนย์
อ๋อ ตัดเริ่มใหม่